โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะผมอยู่เกม Murdered Soul Suspect นะ อ่านชื่อเกมออกก็วันนี้นะครับ ก็มันให้เราหาหลักฐานสิบสี่อย่างนะผม โอ้ยสัตว์ให้มันกระตุกจังวะ อืม เราจะดู เดี๋ยวแป๊บนึงอะ อืม เอา มา ต่อกันเลย โอ้สัตว์มันกระตุกจังวะ ก็คือเจอจุดแรกละ อะไรเนี่ย โอ้โอ้ค้างค้าง โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ หนังสือ เหรอ มีหนังสือเหรอ อืม มีหนังสือ What the โอ้เจ เดี๋ยวเดี๋ยว มันอาจจะให้เราหาหลักฐานให้ครบก่อนก็ได้นะผม เพราะว่าแบบครั้งที่แล้วไง คือตอนอยู่ด้านล่าง ถ้าเกิดเราหาหลักฐานน้อยๆมันจะ หาอะไรยากขึ้น มันจะหาคำตอบยากขึ้นอ่ะ เออ ว่างั้นนะ แล้วก็อะไรเนี่ย อืม ไม่ละไฟ ร่องรอยการต่อสู้ เหรอ เออ นี่ไง ทางที่เราตกเนี่ย มันไม่ได้ save ตรงนี้ครับผม มันไป save ที่หนึ่ง อยู่หน้าห้องเลย เออ มันก็ไม่ไกลหรอก มันไป save อยู่หน้าห้อง เดี๋ยวดูดิ มันเลื่อนไม่ได้เหรอ โอ้ชิบหายละ แล้วเนี่ย ดูอะไรได้บ้าง โอ้ สัตว์กระตุกชิบหาย โชเวอร์
And we gotta find these tenants. If they're still alive.
โอ้ มันถามหาประมาณว่าเจ้าของห้องมันยังมีชีวิตอยู่ไหม กูก็ไม่รู้ละ กูบอกกับอีนั่นบอกสองคนน่ะ แล้วก็ข้ามฉาก cutscene มาอีกฉากนึงครับ โอ้ มันกระตุกจังวะ ตอนนั้นยังไม่กระตุกขนาดนี้นะ frame rate มันตกแบบ อื้อหือกระตุกกระตุกกระตุกเลย นี่ก็เดินหา หา หาหลักฐานที่เยอะๆก่อนฮะ แล้วค่อยมาสำรวจอีพวกหานี่ครับ อืม นี่เป็นปืน ปืน ฟึบ นี่ไง อีกคนร้ายไง โอ้ย เดี๋ยวเสร็จจากนี่ของเลยกูต้องออกเกมเข้าใหม่แล้วมั้งเนี่ย อืม packing all อันอะไรไม่รู้มันอะ โอ้ย เป็นเหี้ยอะไรวะ อยู่เฉยก็กระตุกขึ้นมา เดี๋ยวดูให้หมด ตอนนี้เราหาได้ครึ่งหนึ่งละ นะ เอา คิดเดอะ อะไรอะ เดี๋ยวครับ อันพวกเงาหาเนี่ยมันแปลว่าอะไรวะ เนี่ยมันเป็นเส้นๆ หรือว่าเงากูเอง กูไม่รู้เหมือนกันนะ อันเนี้ย exit โอ้ยางยาง มันน่าจะเราหาหลักฐานนอนโอม ไม่สืบมันคาใจนะเว้ย ต้องสืบ ไม่ต้องสืบ ต้องสืบ โอ้ย มันแบบมันกระตุกแปลกๆเว้ย ไม่เหมือนครั้งที่แล้วอะครั้งที่แล้วมันแบบลื่นกว่านี้ ครั้งนี้อะไรตรงไหนรู้ ตุกชิกระดอยเลย สิงเนี่ย เออ กดดูไอ้นี่ก่อนดีกว่า สิงมา อะไรเนี่ย ให้กูเดา อันนี้ไหม เอ้ย ถูกอีกอะ ถูกเสย Fighting ยัง นี่มั้งฟูฟูเนี่ย เอ้ย เฮียมึงเดาถูกไง คือผมก็ไม่ได้ล่วงหน้ามานะ ว่าเกมนี้มันมี save เดียว นั่นคือให้เราถ้าเกิดเราเล่นเล่นมาแล้วก็ เออ เล่นอยู่งั้นอะ วัน new game ก็เท่ากับใหม่หมดเลยครับผม มันไม่มันมันมีแค่ save เดียว เออ มีแค่ save เดียวครับ อืม คือเราแบบ ตอนนี้เพิ่งหาแค่นี้ อืม กดนี้ดิ Hello Fighting โอ้ย ทำไมต้องซื้อมันแบบกระตุกกระตุกเนาะ อ่ะ Hiding มั้ง นี่ เดี๋ยวถูกแล้ว Fighting ไม่ใช่เหรอ อ่า Watching อ้าว มันถูกอีกอะ เนี่ย อันนี้มั้ง อ้าว <laughs> เฮ้ย แม่งกู อันนี้ทำไมกูเดาถูกหมดเลยวะ แล้วเดาไปตามสัญชาตญาณนะผม แหม สัญชาตญาณกูมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดทีสอบกูอยากให้มันเป็นแบบนี้บ้างนะ เออ ไม่มีเลย ให้กูไปไหนต่อเนี่ย อะไรเนี่ย มีเทปม้วน ม้วนเทป เราไปไหนต่อครับทีนี้ มันมีควันออกมานะเออ เห็นควันมันคาใจแหม เอ้าแล้วมึงมาทำอะไรนะ ฮะ ขอดูได้ไหม อืมมีมีเด็กมีเด็ก มีเด็ก ก็ตอนนั้นฉาก งั้นกูออกแล้วกูรำคาญแล้ว
Need to finish investigating before I go somewhere else.
อะไรนะ ไอโกอะไรมึงเนี่ย โอ้รถตำรวจด้านล่าง คดีใหญ่เนี่ยนักสืบตายเนี่ย เออ ดูก่อน มันไม่น่ามีปีศาจหรอกมันน่าให้เราไล่สืบอย่างนี้มากกว่า พี่ กูชักจูงมึงได้ไหม คือ กูเดินโง่แม่งเนี่ยเออจนกว่ามันจะหาหมดอะ สัตว์ อ่ะกด Y ดิ อะไรเนี่ย Where killer here อืม อะไรดีวะ ดาเมจไม่ ไม่น่าใช่ หานี่เหรอเอ้ยนี่ไงครับ แล้วก็ setting killer อ่านถูกอีก <laughs> ไม่ดูเดาเดาพวกตัวคนๆไว้ก่อนแล้วกูตอนนั้นฮะเหี้ยใครมาเนี่ย อืมซ่อน กึกกึกกึก อือหือเดินมาแบบอย่างเท่สัส คุณว่าอเล็กเว้ยถ้าว่า เป็นอเล็กจริงเราต้องมีอันนะไอ้นกนกอยู่ข้างหลังมันอะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆรูปปีกนกนะแดงๆเอออย่างนี้ระแวง มันเดินมาหักแล้วอ้าว เฮ้ยโรนันมึงเดินมาหลวงพอดีเออโอ้โหเหี้ย มึงเก็บ double damage ได้เหรอ อ่านี่ไงครับ ฐานห หน้าตาเหมือนไม่กลัวเหี้ยเลย เออโอ้โหแรงมันเยอะมาก สงสัยเก็บ double ได้จริง กำแพงสั่น เออ อุ๊ยอุ๊ยอ้าวชิบหายแล้วโรนัน โอ้โหไอสัตว์แรงเยอะ เออ นี่ครับโรนันก็ตายไปแล้วครับผม แล้วก็มาเป็นพลังงานยืนยืนหา อย่างเงี้ย อ้าวอีนี่มันชิ่ง เห็นเหตุการณ์แล้วหนี เออ ไม่น่า น่าจะไปบอกตำรวจบ้างนะ
So that's what I walked in on. Was he after the
โอ้ ต้องรู้ที่ที่เธอไป
Where'd she go?
แปลว่า ว่านางนี่คือเป็นพยานคนเดียวครับผมที่จะหาคนร้ายได้ นะฮะอืม vanish vanish อืม ตอนนี้มีสิบเอ็ดแล้วผมเอ้ยมีชักจูงแล้วเว้ย ไม่มันขาดอย่างนึงอะ เราต้องหาให้ครบก่อน เออ อะไรอะ <laughs> กูเดินหาแม่งเนี่ย กว่าจะกว่ากูจะหาเจอให้หมด อยู่ห้องน้ำมันห้องน้ำมันฉาบกรอบได้ไงวะ ไม่เห็นมีเหี้ยเลย หาเดินดูครับ คือมันไม่ครบแล้วมันยังไงก็ไม่รู้ เผื่อกูตอบ ตอบโอ้ยติดติดติดโอ้โอ้มันเป็นฉากจินตนาการแล้วไม่ใช่เหรอ เออแล้วไม่ทำไมถึงติดวะเฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยครบแล้วเว้ย อ่ะสิงกูขอสิงหน่อย สิงห์บุรีสิงห์บุรี อันนี้เหรอ อ่ะลองลอง อ่ะอันนี้ดิ อ้าว <laughs> เฮียไม่ใช่อีกอะ
Should get this phone to Rex for that Amber Alert.
As Amber
And we gotta find these tenants.
อ่ะมันก็อันเดิมนี่วะ
If they're still alive.
เฮ้ยวันนี้กูมาแปลกเว้ยทำไมกูเดาถูกหมดเลยวะ อ้าวเดินหนีแล้ว ดูดิดูอีกครั้งดิ ชึบ เอออะไรเนี่ย หารูปตอน was marking รูปนี้มั้งมามาเตอร์เนี่ย ใช่ปะอืม เอากูถามว่าใช่ปะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย อันนี้มั้ง รูปหน้าเพียวๆเอาไม่ใช่แปลว่ารูปรูปข้างบนนะ จะได้คะแนนน้อยเลยคะแนนมันจะบอกด้านล่างอะ เออข้างบน อะไรเนี่ย หลวง พ่อ
Father, do you have anywhere that I could stay just for a little while?
Oh, of course, dear. The church is always here to help.
อืมหลวงพ่อเป็นคนที่ช่วย เด็กนี่อ่ะ yes สิงเด้ มึงดูเหี้ยมันเนี่ย
Man, we gotta find these tenants.
เรียกว่าอะไร
If they're still alive.
อะไร Y กด Y ครับผม
Run me down in the street and you didn't even check for witnesses?
อ๋อเธอออกไปทางหน้าต่างไปที่โบสถ์อันนี้ไหมฮะ
That's untouchable. That girl is my only lead.
แปลว่ากูต้องไปโบสถ์ใช่ไหมเนี่ย
I need to find her.
แล้วโรนันมึงจะเข้าได้เหรอ กูอยากรู้จริงๆคือมึงจะเข้าโบสถ์ได้ไหม มันมีมันมีอะไรนะอะไรนะพระเยซูเหรอ กันผีมั้งนี่ อืม อืม ยืนดูโอ้โบสถ์ โบสถ์อยู่ตรงหน้าโอ้ กระตุกที่ผายแล้วจบ cutscene นี้เดี๋ยวผมก็ ขอออกไปแก้อะไรนิดหน่อย สัตว์แตกเกินไปเอ้า โน่นนั้นมึงเสียวตกแล้วมึงมึงไม่ต้องเสียวตกเลยมึงตายแล้ว
No, it won't kill me, but I still hate heights.
เออนี่ไง กูกูตายแล้วกูโดดลงเลย โดนันนะ โอ้ มันจะโหลดนานไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันได้ยินเสียง นี่ไงครับ ทางที่เราเดินมาอีกตอนแรกนั่นเอง โอเคงั้นก็ ขอจบคลิปไว้เร็วแค่นี้ขอแค่นี้ <laughs> โอเคเจอใหม่ part ที่สี่นะครับผมบ๊ายบายครับ